Plot hole หรือจุดสังเกตช่องโหว่ในเนื้อหาของภาพยนตร์ที่อาจจะเป็นความผิดพลาดของการนำเสนอ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้ชมหลายๆคน มักจะพบในงานภาพยนตร์ทุกแบบทุกแนวอยู่เสมอมาโดยตลอด และไม่มีท่าทีว่ามันจะหายไปจากโลกภาพยนตร์ได้เลยแม้แต่นิด ซึ่ง plot hole บางอย่างก็ผิดพลาดชัดเจน จนไม่สามารถหาเหตุผลเข้ามาช่วยเหลือได้ แต่บาง plot hole ก็ถือว่าสามารถหาเรื่องมาถกเถียง เพื่อพอจะอธิบายมันได้อยู่เหมือนกัน จนกลายเป็นประเด็นที่ผู้ชมหลายๆคน ชอบที่จะเอามาพูดคุยกันอยู่เสมอๆนั่นเอง นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของ plot hole ในโลกภาพยนตร์ ว่ามันจะมีพล็อตไหนจากภาพยนตร์เรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้ อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ทำไมถึงหาปีเตอร์เพตติกรูไม่เจอจาก Harry Potter and the Prisoner of Azkaban ปี สองพันสี่ ในภาพยนตร์ Harry Potter and the Prisoner of Azkaban หรือ Harry Potter กับนักโทษแห่งอัสคาบัน เราจะได้เห็นไปแล้วว่าแผนที่อย่าง Marauders Map หรือแผนที่ตัวกวน จะถือว่าเป็นสุดยอดไอเทม ซึ่งจะสามารถเปิดเผยตำแหน่งที่แท้จริงของใครก็ตามในฮอกวอตส์ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ และยังมีการเผยชื่อสถานที่เหล่านั้นตามความจริง แถมยังสามารถตรวจจับพ่อมดแม่มดทุกคนได้ แม้ว่าคนคนนั้นจะมีสถานะเป็นอย่างอื่น ผ่านเวทมนต์แปลงร่าง หรือจะเป็นสถานะ Animagus ก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้น แม้ว่าเฟร็ดและจอร์จจะคอยดูแผนที่เพื่อหาทางเดินลับ และสอดแนมผู้คนเป็นประจำ แต่เรื่องที่น่าสงสัยก็คือทำไมทั้งสอง ถึงไม่เคยรู้เลยว่าปีเตอร์เพตติกรูหนึ่งในตัวร้ายของเรื่อง ที่เป็นลูกน้องของลอร์ดโวลเดอมอร์นั้น ได้ทำการแปลงร่างเป็นหนู และแฝงตัวอยู่ในห้องนอนกับรอนมาตลอด ซึ่งถ้าพวกเขารู้ว่าตัวร้ายสุดน่ารังเกียจนี้ ได้อยู่กับครอบครัวของเขามาอย่างเนิ่นนาน พวกเขาก็อาจจะเอาปัญหานี้ไปบอกกับดัมเบิลดอร์หรือคนอื่นๆให้จัดการไปได้นานแล้ว มันจึงน่าสงสัยมากๆ ว่าทำไมแผนที่ตัวกวน ถึงได้ทำงานผิดพลาดแบบนี้ จนกลายเป็นช่องโหว่ในภาพยนตร์ที่ไม่เคยถูกให้คำตอบอธิบายแบบชัดๆออกมาเลย
Remus? Sirius? My old friend.
พฤติกรรมย้อนแย้งของบัสไลท์เยียร์จาก Toy Story ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในภาพยนตร์ Toy Story ภาคแรก หนึ่งในเรื่องน่าสนใจตอนจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ ก็คงจะหนีไม่พ้นการเปิดตัวตัวละครบัสไลท์เยียร์ที่แอนดี้นั้นเพิ่งจะได้รับมาเป็นของขวัญวันเกิดหมาดๆแถมหุ่นยนต์อวกาศสุดล้ำตัวนี้ก็ยังเชื่อแบบสนิทใจด้วยว่าตัวเองไม่ใช่ของเล่นแต่เป็นตัวละครที่มีชีวิตอยู่จริงๆ อีกทั้งยังมียานอวกาศและฐานทัพของตัวเองในกาแล็กซี่อื่น ที่ตัวเองต้องเดินทางกลับไปหลังจากทำภารกิจจบ ซึ่งนิสัยของบัสส่วนนี้มันก็ทำให้วูดดี้และของเล่นชิ้นอื่นๆ ต้องปวดหัวไม่น้อยเลยทีเดียว แต่เรื่องที่น่าเอะใจก็คือถ้าหากบัสนั้นเชื่อว่าตัวเองเป็นตัวละครที่มีตัวตนอยู่จริงๆแล้วทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาไวมากๆ ในการทำตัวแบบนิ่งๆเป็นของเล่นในตอนที่แอนดี้เข้ามาในห้องกันแน่ เพราะนี่มันจะถือว่าเป็นสิ่งที่มีแต่ของเล่นเท่านั้น ที่จะทำแบบนี้ออกมาเวลาพบเจอกับมนุษย์ และถ้าบัสนั้นเชื่อว่าตัวเองเป็นตัวละครที่มีตัวตนจริงๆทำไมเขาถึงทำแบบนี้ออกมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งสิ่งที่พอจะเอามาสนับสนุนจุดสังเกตนี้ได้ ก็คือบัสอาจจะแค่ทำพฤติกรรมตามของเล่นที่อยู่รอบๆตัว เพราะเข้าใจว่าหากมนุษย์เดินเข้ามาแล้ว ทุกคนจะต้องทำตัวนิ่งเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเฉยๆ ซึ่งในจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของผู้ชมอีกด้วย ว่าจะเลือกเชื่อแบบไหน
To infinity and beyond!
เดินทางข้ามเวลากลับไปได้ยังไง จาก Indiana Jones and the Dial of Destiny ปี สองพันยี่สิบสาม ในภาพยนตร์ภาคล่าสุดของ Indiana Jones อย่าง The Dial of Destiny ในช่วงท้ายเรื่อง เราก็จะได้พบกับจุดหักเหที่เรียกได้ว่าพีคที่สุดครั้งหนึ่งในแฟรนไชส์อย่างการที่ Indiana Jones และคู่หูของเขาอย่างเฮเลนาจะได้มีโอกาสเดินทางไปในยุคสมัยโบราณ ผ่านการข้ามเวลาด้วยกงล้อแห่งเวลาจริงๆ แถมพวกเขายังได้ไปเจอกับคนที่คิดกงล้ออย่างอาร์คิมิเดสที่มีชีวิตอยู่ในช่วงก่อนคริสตกาลจริงๆด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ผู้ชมใจหายจริงๆ ก็คงจะเป็นการที่อินเดียนาโจนส์ตัดสินใจที่จะเลือกใช้ชีวิตอยู่ในยุคนั้นต่อ ด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อเขาได้โอกาสมาอยู่ในยุคสมัยที่ตัวเองสนใจมาตลอดชีวิตแล้ว มันก็คงจะไม่มีเหตุผลที่ทำให้เขาต้องกลับไปในยุคจริงๆที่ตัวเองจากมาอย่างแน่นอน นี่จึงทำให้เฮเลนาตัดสินใจชกตัวอินดี้จนสลบ และพาเขากลับมาในตอนที่ภาพนั้นตัดสลับมาที่ยุคปัจจุบันของอินดี้ไปเลย โดยในจุดนี้หลายๆคนก็ได้สงสัยว่าแล้วถ้าอินดี้สลบไปเฮเลนานั้นจะสามารถพาอินดี้เดินทางข้ามเวลากลับมาได้ยังไง ทั้งๆที่ไม่มีอินดี้ที่รู้เรื่องกฎข้ามเวลาดีที่สุดอยู่ช่วยเลย และมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับเธอในเวลานั้น ซึ่งในจุดนี้ก็อยู่ที่ผู้ชมจะคาดเดาเองแล้วว่าเฮเลนาทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ยังไง หรือเธออาจจะได้อาร์คิมิดิสมาช่วยอยู่กันแน่
I need to do this.
Me too.
หนทางหนีเอาชีวิตรอดจาก The Purge ปี สองพันสิบสาม แน่นอนว่าภาพยนตร์อย่าง The Purge ที่มีการนำเสนอเรื่องราวของยุคยุคหนึ่ง ซึ่งมีกฎหมายแปลกๆ อย่างการอนุญาตให้ผู้คนสามารถออกมาสังหารกันได้เป็นเวลาหนึ่งคืนโดยไม่ผิดกฎหมาย เพื่อทำให้เศรษฐกิจและภาวะความเครียดของคนมีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยนี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียใหญ่ที่หลายๆคนก็คงจะอึ้งกับสิ่งที่ภาพยนตร์นำเสนอออกมาไม่น้อยเลย แต่สิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดก็คือในภาพยนตร์เราจะได้เห็นว่าผู้คนหลายๆคนจะเลือกโอกาสรอดจากการถูกไล่ล่าด้วยการติดตั้งระบบความปลอดภัยภายในบ้านและอดทนอยู่ในนั้นเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง มากกว่าที่จะหนีออกไปนอกเมืองหรือนอกประเทศ ที่จะทำให้พวกเขานั้นรอดจากการถูกไล่ล่าได้แบบชัวร์ๆแถมทุกคนยังมีเวลาที่จะทำมันก่อนการประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นวันๆหรือเป็นเดือนๆอีกด้วย ซึ่งสำหรับชาวอเมริกันโดยส่วนใหญ่ ภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่มากนักและยังมีตัวเลือกในการเดินทางไปที่อื่นอีกเยอะมากๆ ที่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเยอะ หากเอามาเทียบกับระบบความปลอดภัยที่เอาติดไว้ที่บ้าน นั่นมันจึงทำให้การหนีน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าการตั้งรับอยู่ที่บ้านเพื่อเสี่ยงตาย โดยไม่จำเป็นต้องเอาเหตุผลเรื่องงานหรือภาระอื่นๆมาอ้าง ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้อย่างแน่นอน
Commencing at the siren, any and all crime, including murder.
คำว่า Rosebud จาก Citizen Kane ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในภาพยนตร์คลาสสิกชั้นครูอย่าง Citizen Kane หลายๆคนก็คงจะพอจดจำได้เป็นอย่างดี ว่าเส้นเรื่องสำคัญของมัน คือการออกเดินทางตามหาความหมายของคำว่า Rosebud ที่มหาเศรษฐีอย่างชาลส์ ฟอสเตอร์เคนเอ่ยมันก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ ซึ่งตัวละครหลักของเรื่องนั้นก็จะออกเดินทางตามหาไปเรื่อยๆ ผ่านการพูดคุยกับคนที่รู้จักกับเคนตัดสลับกับการนำเสนอเรื่องราวของเคนในวัยหนุ่มจนชราไปในตัวด้วย ก่อนที่จะมีการเฉลยออกมาว่าครั้งเดียวที่เคนพูดคำว่า Rosebud ออกมานั้นก็คือตอนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแต่ความน่าสงสัยก็คือในตอนที่เคนพูดออกมามันดันไม่มีใครอยู่ในห้องด้วยเลยแม้แต่คนเดียวและจะมีพยาบาลเดินตามเข้ามาเอาผ้าคลุมร่างที่ไร้ลมหายใจของเขาในภายหลังเท่านั้นนั่นมันจึงทำให้หลายๆคนสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นตัวละครอื่นๆจะรู้ว่าเคนพูดว่า Rosebud จนนำไปสู่การตามหาความจริงว่ามันหมายความว่าอะไรได้ยังไงกันแน่นี่จึงถือว่าเป็นเรื่องน่าสงสัยที่อาจจะไม่มีใครหาคำตอบมาได้ตลอด แปดสิบ กว่าปีที่ภาพยนตร์เข้าฉายในโรงไปแล้วเลยก็ว่าได้
Jigsaw puzzle?
If you could have found out what that rosebud meant, I bet that would have explained everything.
No, I don't think so.
ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกันมานานจาก Monster University ปี สองพันสิบสาม ในภาพยนตร์ของ Pixar อย่าง Monster University ที่ถือว่าเป็นภาค prequel ของ Monster Incorporated นั้น เนื้อหาในภาพยนตร์ภาคนี้ก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวของตัวเอกอย่างไมค์และซาลีในยุคที่ทั้งสองยังเป็นเพียงคู่กัดกันในรั้วมหาลัยก่อนที่พวกเขาจะค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันจนสนิทกันและก้าวขึ้นมาเป็นเพื่อนซี้ที่ทำงานในบริษัทเดียวกันในเวลาต่อมาซึ่งในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอออกมาชัดเจนแล้วว่าทั้งสองจะเริ่มสนิทกันตอนมหาลัยในตอนกลางๆถึงท้ายเรื่องแต่เมื่อย้อนกลับไปใน Monster Incorporated จากปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจากภาพยนตร์ภาคนี้เราก็จะได้พบว่าตัวละครได้เคยระบุออกมาก่อนแล้วว่าพวกเขาสนิทกันมาตั้งแต่ตอนประถมหรือในช่วงตอนที่เด็กกว่านี้นั่นจึงทำให้ผู้ชมหลายๆคนที่จำได้เอะใจและเกิดความสงสัยว่าตกลงแล้วทั้งสองมารู้จักและสนิทกันตอนไหนกันแน่แล้วเราจะเชื่อข้อมูลดังกล่าวได้จากภาพยนตร์ภาคไหนโดยหนึ่งในข้อโต้แย้งที่แฟนๆหลายคนคิดขึ้นมาช่วยก็คือทั้งสองอาจจะรู้จักกันตั้งแต่ตอนประถมจริงแต่หลงลืมกันไปจนมาเจอกันในมหาลัยอีกครั้งทว่านั่นก็เป็นเพียงทฤษฎีสนับสนุนที่ไม่มีการยืนยันออกมาแต่อย่างใดรวมไปถึงไม่มีความสมเหตุสมผลแล้วเราอาจจะต้องรอการเฉลยในอนาคตอีกทีก็เป็นได้
This is better than I ever imagined.
I bet we break the all-time record in our first year.
ทำไมถึงจำหน้าลูกไม่ได้จาก Back to the Future ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในภาพยนตร์ภาคแรกของแฟรนไชส์ Back to the Future หนึ่งในเส้นเรื่องสำคัญที่สุดของภาพยนตร์ก็คงจะหนีไม่พ้นภารกิจข้ามเวลาของมาร์ตี้แม็กฟลายไปยุค ห้าสิบ เพื่อทำยังไงก็ได้ให้พ่อกับแม่ของเขาอย่างจอชและลอเรนได้ตกหลุมรักกันเพราะไม่อย่างนั้นตัวของเขาและพี่น้องก็จะสูญหายไปจากสภาวะบิดเบือนของเวลานั่นจึงทำให้มาร์ตี้ต้องเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นคาวินคลายพร้อมกับต้องแฝงตัวไปใช้ชีวิตอยู่กับลอเรนและจอชจนสนิทใจกันก่อนที่ท้ายสุดนั้นเขาจะสามารถทำให้ทั้งสองนั้นตกหลุมรักกันได้จริงๆและยังข้ามเวลากลับมาในยุค แปดสิบ อีกครั้งได้อีกด้วยแต่เรื่องที่น่าสนใจ ก็คือทำไมจอชและลอเรนในยุค แปดสิบ ถึงไม่เอะใจเลยว่าทำไมลูกชายที่โตมาแล้วของพวกเขาเริ่มจะมีหน้าตาคล้ายกับเด็กหนุ่มที่พวกเขาเคยสนิทในตอนวัยรุ่น เพราะตัวมาร์ตี้ก็แทบจะไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากคาวินคลายเลย ซึ่งในเรื่องราวส่วนนี้ทางผู้ชมหลายๆคนก็ได้ส่งคำถามเข้าไปถึงตัวผู้กำกับอย่างโรเบิร์ตเซเมคิสและผู้แต่งนิยายอย่างบ๊อบเกลเยอะมากๆจนได้รับคำตอบกลับมาว่าสำหรับมุมมองของผู้กำกับพวกเขาก็อยากจะยกตัวอย่างออกมาว่าสำหรับคนทั่วไปในช่วงวัยรุ่นหลายๆคนก็คงจะไม่สนใจที่จะจดจำหน้าตาของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เข้ามารู้จักกับพวกเขาในช่วงเวลาสั้นๆอย่างแน่นอนแถมยิ่งเมื่อไม่มีรูปถ่ายของคาวินคลายแล้วตัวลอเรนกับจอร์จก็ยิ่งมีโอกาสที่จะลืมเพื่อนคนนี้ลงไปได้ง่ายกว่าเดิมมากๆและอาจจะจำได้เพียงแค่ลางๆว่าเคยรู้จักกับคาวินคลายในเรื่องของลักษณะนิสัยเพียงเฉยๆ
Well, that is your name, isn't it? Calvin Klein? It's written all over your underwear.
ขับรถเป็นได้ยังไงจากฮาโลวีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในภาพยนตร์ฮาโลวีนที่ถือว่าเป็นภาคแรกตั้งต้นทั้งหมดของแฟรนไชส์ขนาดยาวซึ่งมีการขยายจักรวาลกันไปมาหลากหลายแนวทางนั้นหนึ่งในจุดเริ่มต้นที่หลายๆคนจดจำได้เป็นอย่างดีก็คงจะหนีไม่พ้นเหตุการณ์ที่ฆาตกรเด็กอย่างไมเคิลไมเยอร์สในวัยสิบขวบได้ทำการสังหารพี่สาวของตัวเองลงไปก่อนที่เขาจะถูกจับกุมตัวและถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตส่งผลให้ไมเคิลถูกย้ายไปอยู่ในสถาบันจิตเวชตั้งแต่ตอนนั้นทันทีและกว่าที่จะปรากฏตัวออกมาอีกครั้งด้วยการมาไล่ฆ่าลอรี่สโตรกนางเอกสาวของเรื่องเขาก็เริ่มมีอายุเพิ่มมากขึ้นไปไกลกว่าเดิมมากๆแล้วโดยสิ่งที่น่าสงสัยมากที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่ไมเคิลหลบหนีออกมาจากสถาบันจิตเวชได้แล้วทำไมไมเคิลนั้นถึงสามารถที่จะขโมยรถของคนอื่นและขับกลับมาที่เมืองเก่าของตัวเองได้ทั้งๆที่เขานั้นไม่มีทางเลยที่จะมีโอกาสได้เรียนขับรถด้วยตัวเองในสถาบันจิตเวชแถมยังขับทางไกลกลับมาได้แบบเนียนๆโดยที่ตำรวจไม่โบกเพื่อขอตรวจดูเอกสารใบขับขี่เลยแม้แต่ครั้งเดียวและคำตอบของเรื่องนี้ก็คงจะมีแค่ไมเคิลน่าจะเคยเรียนขับรถมาตั้งแต่ก่อนอายุสิบขวบแล้วซึ่งมันก็ถือว่าเป็นไปได้ยากมากๆสำหรับเด็กคนหนึ่งในยุคนั้น ทำไมไม่ไปอยู่ที่น้ำตกจาก A Quiet Place ปี สองพันสิบแปด ในภาพยนตร์ A Quiet Place ภาคแรกนั้นนี่จะถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีการแจกแจงข้อมูลออกมาให้เราได้เห็นแล้วว่าโลกยุคล่มสลายของภาพยนตร์มันจะมีสถานะเป็นยังไงอย่างกฎเหล็กที่มนุษย์จะต้องห้ามส่งเสียงดังออกมาเด็ดขาดเพราะมันอาจจะทำให้เอเลี่ยนที่มีประสาทสัมผัสไวต่อเสียงพุ่งเข้ามาสังหารพวกเขาได้โดยกลุ่มตัวเอกอย่างครอบครัวแอบบอตก็ได้แสดงให้เราได้เห็นแล้วว่าพวกเขาซีเรียสกับเรื่องพวกนี้มากแค่ไหนก่อนที่พวกเขาจะแสดงให้เห็นว่าพวกเขารู้ว่าหนึ่งในช่องโหว่ที่จะทำให้พวกเขาสามารถคุยกันได้ก็คือการเดินทางไปคุยกันที่บริเวณซึ่งมีเสียงดังตามธรรมชาติอย่างน้ำตกที่เหล่าเอเลี่ยนนั้นจะไม่เดินทางไปตามล่าพวกเขาแน่นอนแต่หนึ่งในจุดที่ผู้ชมหลายๆคนตั้งข้อสงสัยมากที่สุดก็คือทำไมครอบครัวแอบบอตถึงไม่วางแผนที่จะให้เอเวลีนซึ่งกำลังตั้งท้องอยู่ไปคลอดลูกที่น้ำตกตั้งแต่แรกแต่กลับวางแผนคลอดลูกในบ้านของตัวเองที่สุ่มเสี่ยงต่อการมีเสียงดังจากเอเวลีนและเด็กซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ออกมาแทนและแม้มันจะพอเข้าใจได้ว่าเอเลี่ยนได้บุกมาในตอนที่พวกเขาไม่ทันตั้งตัวจริงๆแต่ถ้าหากทั้งสอง วางแผนที่จะย้ายไปอยู่ใกล้น้ำตกตั้งแต่เนิ่นๆปัญหาที่ตามมาก็น่าจะเกิดน้อยกว่านี้อย่างแน่นอน
You're all right.
โปสเตอร์เจ้าปัญหาจาก The Shawshank Redemption ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สำหรับภาพยนตร์แหกคุกคุณภาพในตำนานอย่าง The Shawshank Redemption หลายๆคนก็คงจะสามารถจดจำหนึ่งในเรื่องราวสุดยอดของภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดีเลยนั่นก็คือเรื่องราวการวางแผนแหกคุกของตัวเอกอย่างแอนดี้ดูเฟรนจากการที่เขานั้นลงทุนใช้ค้อนขนาดเล็กเจาะผนังห้องขังของตัวเองเป็นเวลาหลายปีก่อนจะเอาโปสเตอร์รูปดาราสาวสวยอย่างราเคลเวลช์จากภาพยนตร์เรื่อง One Million Years บี ซี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ติดทับเอาไว้แล้วค่อยเอาเศษปูนไปทิ้งในสนามหญ้าวันละนิดละหน่อยซึ่งแอนดี้นั้นจะขุดอุโมงค์ไปเรื่อยๆจนพาเขาไปถึงท่อระบายของเสียในเรือนจำและใช้ก้อนหินทุบให้ตรงกับจังหวะที่สายฟ้าฟาดลงมาเสียงดังจนท้ายที่สุดเราก็จะได้เห็นไปว่าเขาก็จะสามารถคลานผ่านของเสียออกไปหาอิสรภาพที่นอกคุกได้และไม่มีวันหวนกลับไปที่นั่นอีกตลอดกาลซึ่งก็แน่นอนว่านี้จะถือว่าเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมและต้องใช้ความอดทนมากๆสำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมบอกให้ใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่หนึ่งในจุดสังเกตที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือในตอนที่พัสดีเรือนจำนั้นเดินทางมาดูรูที่แอนดี้ขุดเอาไว้โปสเตอร์ของเรเคลเวลช์มันก็ดันถูกติดเพื่อบังรูเอาไว้เหมือนเดิมแบบไม่น่าเชื่อทั้งๆที่แอนดี้ซึ่งมุดออกไปแล้วอยู่อีกฝั่งไม่น่าจะสามารถติดโปสเตอร์กลับเข้าไปแบบนั้นด้วยตัวเองได้แถมยังไม่มีเพื่อนในเรือนจำคนไหนของเขาที่รู้แผนการนี้จนน่าจะเข้ามาช่วยติดมันคืนได้อีกด้วย โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของ plot hole ในโลกภาพยนตร์ที่นี่จะถือว่าเป็นส่วนน้อยจากเรื่องราว plot hole อีกเป็นจำนวนมากที่เคยปรากฏออกมาก่อนแล้วและแม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของภาพยนตร์หลายๆเรื่องอยู่แล้วเนื่องจากมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ทีมงานจะมีช่องโหว่ในการนำเสนอปรากฏออกมาบ้างเพราะทุกคนก็ล้วนเป็นมนุษย์ที่สามารถผิดพลาดได้เหมือนกันแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงมี plot hole พล็อตไหนจากภาพยนตร์เรื่องไรนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ